เขาเล่นก่อน
ใช่
บอกก็พูดเกินไป
มาเลยอ่ะ
จริงแม่ก็แบบ ไม่ชอบแต่ตอนเด็กแบบเป็น บ้านอยู่ครอบครัวคนจีนนะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอยู่อยู่ตรงไอ้พันนกอะไรใช่ไหมฮะแม่
อยู่ตรงพานนกแล้วทีนี้ก็ทีนี้ส้มมันกลิ้งไปอ่ะ
มันกลิ้งไป
กลิ้งไปแม่ก็ตกใจ ตกใจบอกส้มหยุดแล้วส้มมันก็หยุดหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกัน ทีนี้ส้มหยุดเสร็จเห็นกุ้งเห็นกุ้งกระโดดมาแม่ก็ตกใจเลย บอกกุ้งหยุดกุ้งมันก็หยุด
อ๋อเหรอ
หยุดโดยไม่มีอะไรกัน
สุดยอดเลยแม่แล้วหลังจากนั้นแล้วแม่
สักพักเห็นปลากระโดดแม่เห็นปลากระโดดมา
แม่
แม่ก็บอกปลาหยุด เขาไม่หยุด
เขาทำอะไรอ่ะ ทำไมปลาไม่หยุดอ่ะ
เออทำไมปลาไม่หยุด
แม่ก็งงมากเลยอ่ะเออสงสัยจะแบบจะได้อยู่ห้องสี่เหลี่ยมห้องสี่เหลี่ยมแบบมีอะไรกั้น
ปลาหยุดปลาหยุด
โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยทำไมเยอะแยะอะไรขนาดนี้
ทุกองค์มีคุณภาพฉันแล้วไม่อยากคุย
คุยซะหน่อยเถอะ
คุยเหรอ
คุยแบบกระชับกระชับเล่นให้มันจับทางได้
องค์นี้นี่
เป็นยังไง
ลูกชายคนเล็กห้อยเอาไว้
โอ้โหเป็นแล้วเป็นไงต่อ
อันนี้แคบคาด
เออ
ลูกชายไปนำเที่ยวกับเพื่อนไปทางเรือไปห้าสิบคนเรือปั๊บตายหมด
ลูกแกรอด
จมคนแรก
เป็นอะไรอ่ะ
โอ้โหหนักพระ
โอ้ ดูดิกระชับกระชับกระชับ
เป็นอยู่แล้วนี่แหละองค์นี้
เป็นยังไง
อยู่ยงคงกระพัน
โอ้โหฟันแทงไม่เข้า
ลูกชายคนโตห้อยเอาไว้
อ๋อแล้วเป็นไงต่อ
เป็นนักมวย
อ่า
ฉายาคุณเขาเลยต้องใช้
ขำสิเร็ว
จอบจอบจอบเอาอีก
ไอ้ตัดกระชับก็ลิ้นงอ
เร็วดิ เร็วเร็วเร็ว อยากเดี๋ยวตกของช้าง
เป็นนักมวยยังไง
เป็นนักมวย
เออ
ชุนยาคุณเขา
ฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจหลังสวนพันยุทธภูมิ
ไปยืนเออห้าแสน
เออต่อยชิงเงินวันห้าแสน
กลับมาเอา
เออ เร็วสิเดี๋ยวตกของช้าง
เล่นไม่ได้
เร็ว เอา เอาไม่ถนัดเอาไปไปได้เดี๋ยวเล่นเอง มาเดี๋ยวเล่นเอง เป็นตัวปูนะ
เอาปู
เป็นตัวปูเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อของช้างเป็นตัวปูเดี๋ยวผมเล่นเองเออ นี่องค์นี้
อะไรอ่ะ
อยู่โยงหกพัน
ประเด็นไม่เข้า
ลูกชายคนโตห้อยเอาไว้
ยังไง
เป็นนักมวยฉายาขุนเข่าไร้น้ำใจ
ไปต่อยที่ไหน
วันนั้นจะต่อยชิงกันห้าแสนกลับมาหาพ่อไม่มีอะไรให้ลูกให้พระติดตัวไปสั่งไว้เลยว่าก่อนจะขึ้นโชว์ชิงน้ำผ่านสามหน แกเชื่อไหมพอเป็นยกแรกลูกฉันโดนศอก
ไม่แตก
หน้าหายไปแถบเลย
อะไรยังไงล่ะ
ไปล้มมวยเจ้าของค่ายไรฟัน นี่องค์นี้
ใครอะ
องค์นี้
อะไรอะ
ฉันเองเลย ยอดเออ เชื่อไหมถ้าไม่มีองค์นี้ป่านนี้ไม่มีสิทธิ์มายืนพืชยืนบนอยู่ขนาดนี้ เร็ว เร็ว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 
โอ้ยเร็วจัง
เร็ว เร็วเร็วเร็ว ไม่ไม่ยืนพูดยืนบนอยู่ขนาดนี้หรอก เออ
ชอบชอบเชิญยิ้ม
ชอบเหนื่อยไหมเนี่ย
โอ้ยเร็วจัด
เล่นกันทำดิตั้งสตินี่เร็วๆไป จัดกฐินไปที่เชียงใหม่
เว้ย
ได้แล้ว
โอ้โห สลับกันเล่นเลย
มาแล้วมาแล้ว
นี่นะองค์นี้ กูเองเลย
โอ้โห โอ้ย
กูจะหาว่าคุย
เป็นไง
คุยเลย
คุยเลย
วันนั้นจัดกฐินไปทอดพระป่า
จับพระป่าตอนที่วัด
ไปทอดที่เชียงใหม่
เป็นไง
นั่งรถทัวร์กันไปห้าสิบกว่าคนฝนตกรถทัวร์แหกโค้งตายคาที่หมด
อ้าวแล้วไปไงรอด
กูไม่ได้ไป
เฮ้ยเอ้าทำไมล่ะ
กูกลับมาเอาพระ
โอ้โหสุดยอด
คุณสุฮะ
อะไรกัน
ช่วงนี้คุณสุนี่ได้ข่าวว่าเป็นคนใจบุญทำธุรกิจอะไรด้วย
ก็ตอนนี้คือพี่ดูแลหมาเยอะมาก
ครับ
หมาแต่ละพันธุ์เนี่ยพี่จะรู้เลยเห็นบอกว่าลิงก็ชอบเลี้ยงหมาใช่ไหม
ผมเขาชอบเลี้ยงหมา
สามารถเห่าเสียงหมาเสียงอะไรได้ใช่ไหม
อ๋อเห่าได้
อย่างหมาตัวเล็ก ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใหญ่กว่านี้อีก มันใหญ่กว่านี้อีกอ๋อ เนี่ยเหมือนจังเลย อย่างหมาเห่าเห่าเห่าผี หมาสงสัย
ใครวะ คุณผู้ชมครับ
ไม่ดีเข้าเรื่อง
มานี่
อะไรฮะ
เอ็งแต่งตัวแบบนี้ได้ไงวะฮะสถาบันนี้เนี่ยต้องแต่งตัวให้ดีเอ็งแต่งตัวแบบนี้เนี่ยไม่ให้เกียรติสถาบัน
เกี่ยวกับผมเป็นผมจะเป็นตัวของตัวเองมันมันผิดตรงไหนพี่
แบบนี้มันไม่เหมาะกับสถาบันเราเข้าใจเปล่าเนี่ยไม่ให้เกียรติเอ็งอย่าเรียนที่นี่เว้ยเอ็งไปลาออกซะ
ลาออกเรื่องอะไรนี่กูเข้ามากูขายของอยู่ข้างนอกเนี่ย มึงรั่วไหมเนี่ย ฮะ อะไรของมึง กูขายไส้กรอกอยู่ข้างหน้าเนี่ย
น้องไม่ใช่นักศึกษาที่นี่เหรอ
มึงบ้าพนักศึกษาบ้าแล้วก็แต่งตัวอย่างนี้เข้ามหาลัยมึงสติดีไหมเนี่ย
น้องใส่เสื้อขาวนะเหมือนพี่เลยอ่ะ
โอ้กูใส่เสื้อขาวถือว่ากูเรียนมหาลัย
ครับ
นี่ถ้ามึงไปเจองานกินเจนึงมึงมึงไม่ลากเข้ามาเรียนหมดเลยเหรอ ถามกูสิมึงถามกูสักคำไหมกูทำอะไรเออไม่ใช่มึงมาใส่กูอย่างนี้มึงอย่าผ่าร้ายไส้กรอกกูนะ เดี๋ยวไม้แทงแม่งเลย
ทีนี้ก็มีคนเขาไปทำมา TikTok อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีสมัยก่อนจะแซ่บ
เราทำอีก แม่จ๋านอกจากส้มหยุดแล้วเคยลองอย่างอื่นไหม
ก็ทีนี้ตอนส้มมันหยุดใช่ไหม
จ้าแม่
ไม่รู้ปลามันมาจากไหนปลามันกระโดดออกมา
กระโดดมา
ปลามันโดดมาฉันก็บอกว่าปลา หยุด ไม่หยุด ดินอยู่นั่นแหละ
แล้วมีปลาอย่างอื่นไหมแม่
อะไรนะ
มีปลาอื่นไหม
ก็น่าจะปลาหัวแหละ ไม่ดูเล่นอะไรกันไม่รู้
ปลาเนี่ยอยู่ในน้ำมันก็ไม่หยุดดิมันก็ว่ายดิต้องเอาวิทย์บ่อไปเลยดิปลาวิทย์ไปแล้วเงี้ย
ใช่ อ๋อใช่ปลาวิทย์บ่อไปแล้วโอ้สงสัยจะอยู่แบบห้องสี่เหลี่ยมแบบแบบมีอะไรกั้นนะเพราะเรา
ไม่มีอะไรกั้นสิแม่
มีสิ